เรียกได้ว่าหลังจบฟุตบอลโลกครับ กระแสของโชเกซองเพชรฆาตหน้าหยกก็ยังไม่ตกลงเลยครับ ศูนย์หน้าทีมชาติเกาหลีใต้รายนี้ กลายเป็นนักเตะที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง ก่อนหน้าฟุตบอลโลก โชเกซองมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมเพียงหลักพัน แต่หลังจากการลงสนามในฟุตบอลโลกนัดแรกให้กับเกาหลีใต้ ที่เสมอกับอุรุกวัยไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โอปป้าโชลงสนามไปไม่ถึง ยี่สิบ นาที ก็มีผู้ติดตามเข้ามากด follow เป็นหลักแสนภายในชั่วข้ามคืน นอกจากนั้นครับ หลังจากทำได้ สอง ประตูในเกมกับกาน่ายอด follow ของเขาก็เพิ่มขึ้นเป็นกว่า สอง ล้านคน แถมยังถูกเหล่าสาวๆ ดี เอ็ม ไปหาจนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนทำให้เขาต้องปิดโทรศัพท์เพื่อมีสมาธิกับฟุตบอล ล่าสุดครับ อีมินจู ไอดอลสาววัย ยี่สิบแปด ปี จากวงเกิร์ลกรุ๊ปเลิฟลิสพูดถึงพ่อหนุ่มโชเกซอง ออกรายการชื่อดังในเกาหลีใต้ว่า ตัวเธออยากออกเดทกับศูนย์หน้าหมายเลขเก้าทีมชาติเกาหลีใต้รายนี้ ส่วนโซเกซองก็ยังไม่ได้ตอบหรือพูดถึงเรื่องหัวใจมากนัก เพราะอย่างที่ทราบกันดีครับว่า การเป็นนักกีฬาทีมชาติในสังคมเกาหลีใต้นั้น พวกเขาต้องรักษาความศรัทธา และการวางตัวให้ชาวเกาหลีใต้ได้เห็นถึงความทุ่มเทเพื่อชาติ หากมีข่าวว่าจะคบหาใครแล้ว มันจะต้องจริงจังอย่างมากทีเดียว